ไถ
ฮะ
ไถ
รถไถไหนรถไถล่ะ
ฮะ
รถเก๋ง
ฮะ
สวัสดีครับ น้องพอดมาจากโรงเรียนแล้วครับผม น้องพอดก็มาเล่นของเล่นในเกลื่อนกาดเลยค่ะ บึนบึน
นี
บึนบึนอันนี้รถอะไร
่
รถอะไรครับ
อะไร
รถอะไรลูก รถเก๋ง
รถเก๋ง
รถจิ๊บน้อย
รถจิ๊บน้อย
ครับ
ได้
โอ้โหล้อรถมันไปไหนหมดอันนี้รถ อันนี้รถอะไรนะ รถหกล้อ
นี่
อ่ารถหกล้อ ไม่มีล้อ รถหกล้อแต่ไม่มีล้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ของเล่นของเขาฮะ
เข้าไป แล้วเข้าไป
เข้าไปทำไมอะลูก โอ้ยร้อนแล้วแม่ร้อนแล้ว โอ้ย อืม
กงเกงกงเกง หี
น้อง
น้อง
น้องหมี น้องหมีครับ น้องหมีแต่งตัวสวยของพี่อาร์ม พี่อาร์มเขา ประดิษฐ์ของเล่นครับ พี่อาร์มเขาประดิษฐ์ของเล่นอ่านี่ของเล่นมีพี่หมีด้วย
นี่
มีพี่หมีด้วย
เท้า
เท้าครับรองเท้ารองเท้าหล่าเด็กแต่น้อย
ขาน้อย
ครับผมในมุกมุก
เข้าไหนไหน
มุกฮะ
ใช่ไหม
ใส่ได้ไม่ได้
ฮะ
ใส่ไม่ได้ ลองใส่ดูซิ ใส่ได้ไหมล่ะ ไปส่องอะไรนักหนาล่ะ ไม่ใช่ ใส่รองเท้า ใส่เท้านี่ ใส่เท้านี่ ใส่เท้า ใส่ได้ไหมครับ
ไม่ใช่ได้
ฮะ
ได้
ใส่ได้ ใส่ได้ไหมครับ ใส่ได้ไหมลูก ฮะ เอาจะใส่ได้ไหมเนาะ ใส่ได้ไหมเนาะน้องพอจะใส่ได้ไหมเนาะ ใส่เท้าลูกไม่ใช่ใส่มือใส่เท้า โอ้ยเนาะ <laughs> ใส่เท้าสิลูกไม่ใช่เท้าอันนั้นมันไม่ใช่เท้า เป็นมือ
ฮะ
ห่วย
โอ้ย
ครับ <laughs> อ้าวไม่เอาเลยอ่ะโอ้ย
ไม่เอา นี่ นี่
ครับ
หนุ่ม
ครับลูกอ๋อขวดนมโอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บขวดนมจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ยจุ๊บจุ๊บขวดนมขวดนมเขาแต่น้อย ขวดนมของใคร
บอส
ของฟอส เนาะขวดนมแบบนั้นอ๋อขวดนมแบบนั้น เอ้ยขวดนมแบบนั้นวะลูกอ่าอย่าอย่าทิ้งสิลูกไม่เอา
ง่าย นี่ไง
เต้นเอาวางไว้ หืม
เป็นนั่ง
ครับปังปัง
ปังปัง
<laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องพอดนะครับ ขอบคุณป้าป้าลุงลุงทุกคนเลยครับผม ขอบคุณครับ
บันบัน
อ่าบึนบึน